เวลาเธอด่าเราอ่ะเธอด่าแรงมากเลยอ่ะแล้วก็สาปแช่งเราไม่ให้เราผุดเราเกิดเลยอ่ะเธอด่าเราเธอด่าเหมือนเราแบบ เราไม่ใช่คน แล้วทำไมเราถึงว่ามั่งไม่ได้อ่ะทำไมเราถึงเราไม่มีความรู้สึกหรอรักพี่พิมพ์ที่ช่วยเหลือคนหยุด ผิดหวังผิดหวังอะไร ก็อย่าหวังสิจะได้ไม่ผิดหวัง อย่าหวังสิเราเป็นคนนะเราเป็นคนธรรมดา เราเป็นคนปกติ เธออย่าหวังสิเธอจะได้ไม่ผิดหวัง เธอคิดว่าเราเป็นนางฟ้าเหรอ เธอคิดว่าเรามีปีกเหรอ เรามี เราตดได้เราเยี่ยวได้เราขี้ได้เหมือนเธอเลย เวลาที่เรากินอะไรเหม็นๆแบบพวกสตอกระเฉดเราขี้เหม็นมากเลย เราเป็นคนปกติเลย เธอเคยไหม เธอเคยถ้า ถ้าเธอเคยเธอก็ เราไม่ใช่นางฟ้านะ เวลาเธอด่าเราอ่ะเธอด่าแรงมากเลยอ่ะด่าแรงแบบแล้วก็สาปแช่งเราไม่ให้เราผุดเราเกิดเลยอ่ะแบบไม่คำนึงถึง ถึงถึงเราเป็นเป็นคนเลยอ่ะ เวลาเธอด่าเราอ่ะเธอด่าแบบเหมือนเราเป็นเศษ เหมือนเราแบบเป็นสัตว์ เธอด่าเราเธอด่าเหมือนเราแบบ เราไม่ใช่คนน่ะ เวลาเธอด่าเราอ่ะเราด่าเธอเชื่อไหมว่าเราเจอคนน่ะมีแต่คนถามว่า ผ่านมันมาได้ยังไงอ่ะ แล้วทำไมเราถึงว่ามั่งไม่ได้อ่ะทำไมเราถึงเราไม่มีความรู้สึกหรอเราเป็นเมตาเวิร์ดหรอ มันเป็นเรื่องปกติมากเลยเธอนะ รักพิมพ์เท่ากับหนึ่งเธอ เธอต้องอย่าก้มหน้าก้มตารักแบบสังคมไทยแบบผิดๆนะเอาปิดเพลง คือเธอต้องอย่าแบบ รักคนนี้แล้วก็คือเขาทำอะไรก็ไม่ผิดเลยอ่ะ พิมพ์ พิมพ์ก็เป็นคนหนึ่งที่แบบ เห็นแล้วก็ด่าอะไรอย่างเงี้ย จริงๆถ้าเกิดกูเป็นชาวเน็ตทั่วไปแบบ พิมพ์อะไรอย่างเงี้ยกูก็มั่นใจว่ากูก็ด่าแรงเหมือนกัน แล้วกูก็เข้าใจทุกคำพูดที่แบบ ทุกคนแบบด่าสาบมาอะไรเงี้ยเข้าใจหมด เพราะว่าแบบเราปาขี้เขาเขาก็เขาก็สมควรที่จะถีบหน้าเรากลับก็ถูกแล้วอะไรเงี้ยทำไม่ถูกอ่ะก็โดนแล้วก็อย่าใช้คำว่ารักมาแบบสมมติรักคนนี้แล้วต้องถูกหมดเงี้ยไม่ใช่ เหมือนที่พิมพ์แบบเจอมาก็คือแบบรักเพื่อนแล้วเพื่อนถูกทุกอย่างคนอื่นผิดอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่ไงถูกปะ อันนี้อยากให้เข้าใจอีกนิดนึงว่า ถ้าก็ว่ากันตามความถูกต้องเลย แค่นั้น รักพี่พิมพ์ที่ช่วยเหลือคนหยุด พิมพ์ไม่ได้ช่วยเหลือคนเพื่อที่จะแบบเกิดมาเพื่อช่วยเหลือคนแบบเฮ้ยเป็นนางฟ้าเกิดมาเพื่อช่วยเหลือคนพิมพ์แค่ รู้สึกว่าจริงๆแล้วพิมพ์มีรายจ่ายทุกวัน เรื่องของอารมณ์ศพที่นี่หมดที่นั่นหมด หรือว่าจะเป็นเรื่องของการบริจาคอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าใครทักมาพิมพ์โอนหมด แต่ที่เราทำไปเราแค่รู้สึกว่าเรา เรา มีโอกาสที่จะคืนให้สังคมในฐานะที่ เอ่อ พิมพ์เนี่ยตอบแทนสังคมได้ มีรายได้ลูกค้าซื้อของแล้วก็จุนเจือครอบครัวจุนเจือพนักงานจนมันเหลือ คือเหลือหรือเปล่าไม่รู้แหละแต่ทุกวันนี้เงินออกมาทุกไลฟ์มันก็ติดลบหมดแต่พิมพ์เข้าใจว่ามันมาเกินฝันละ แต่สมัยก่อนขายได้ สามพัน ก็ดีใจแต่ตอนนี้คือขายได้ดีมีเงินเข้าแล้วก็ทุกคนที่อยู่ในองค์กรคือ สามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้ก็ ทีนี้มัน มันก็เหลือไปถึงคนอื่นเมื่อเราสบายแล้วเราก็คิดถึงคนอื่น ในฐานะที่เราเป็นตัวแทนของ ของ ลูกค้าทุกๆคนเราก็ทำบุญแล้วเราก็บอกว่าเออทุกคนสาธุด้วยกันนะอะไรเงี้ยก็ก็แค่นั้นเองพิมพ์ไม่ได้หวังว่าจะต้องทำบุญจนวันตายอะนะคะถ้าพิมพ์มีพิมพ์ก็ ก็แบ่งปันสู่สังคมเท่านั้นเองแล้วก็อย่าเอาเรื่องเรื่องความ ความ แบ่งปันคืนสู่สังคมมาถัวเฉลี่ยพิมพ์ว่ามัน คนละเรื่อง นี่พูดอันนี้พูดตามตรงจากใจจริงรู้สึกหลายครั้งแล้วแล้วก็ ชอบมาพูดอย่างเงี้ยจนทำให้อีก อีกฝั่งนึงที่เขาพูดความจริงอ่ะเขาก็ตอบหน้ากลับมาพิมก็รู้สึกว่าเออมันก็จริงนะ อืม มันคนละเรื่องกัน คือพิมพ์มี มีหลาย part อ่ะ พิมพ์มี part แม่ค้า part แบบ เออ ทำ YouTube part แบบ เป็น ผู้บริหารบริษัทอะไรอย่างเงี้ยทุกแต่ละบทบาทก็เป็นแม่ เป็นลูกของพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยเป็นหัวหน้าน้องๆเป็นคนตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำธุรกิจหลายอย่างมากๆจนพิมพ์มีหลาย part จนพิมพ์รู้สึกว่าเฮ้ย part นี้ต้องทำยังไงบ้าง part นี้ต้องทำยังไง part นี้ต้องทำไง part นี้ต้องทำไงคือต้อง มันคนละหน้ากันเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเอาอย่าเอาทุกอย่างมารวมกันพิมพ์รู้สึกว่ามันคนละเรื่องเลยคนละเรื่องกันเลยอย่างพิมพ์เปิดร้านทำเล็บอย่างเงี้ยมันก็คนละอย่างกับการที่มาไลฟ์สดขายของมันคนละเรื่องมันมาถัวกันไม่ได้
พิมพ์ bitch พิมพ์ bad เรียกกูพิมพ์แม่ นั่งอยู่บนแคร่เสกมาดีอยู่ในเอ
ปลื้มทุกครั้งที่เห็นน้องพิมพ์ไปช่วยเหลือไม่หยุดหยุด
เบิ้ล baby เบิ้ลอย่าแอมเทิร์น baby turn ลูกกูแม่ค้าแต่กูเดิน baby เดินวิวกูแซงทุกคนเพราะกูเบิ้ล
คือ
baby เบิ้ลไล่กูของจริงเห็นแต่เงิน
คือ
baby เงิน
คือปลื้มเนี่ยก็แสดงความคิดเห็นในเพจพิมรี่พายที่มีผู้ติดตามสิบสองล้านได้ แต่ไม่ใช่มาแบบ เฮ้ย ฉันรักเขาเขาทำอะไรก็ไม่ผิดเลยฉันจะซื้อของเขางี้พิมพ์ว่าแบบ ไม่ make sense ให้ซื้อของพิมพ์เพราะว่าของพิมพ์มันถูกแล้วก็ เออ ดูแล้วมันคุ้มค่ากับที่ลูกค้าจะเสียตังค์ตรงนี้ดีกว่า
พิมพ์ bitch พิมพ์ bad
เนาะ
เรียกกูพิมพ์แม่